โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Time to นะครับจะมาทำคลิปอะไร วันนี้จะมาทำคลิป สอน Trick and Tip สำหรับใน Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 1.1.0 ครับผมนะ ซึ่งเป็น Feature ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะผมนะฮะถามว่า Feature อะไรจะพูดกันนะผม โอเคครับผมก่อนที่เราจะมาพูดถึง Feature ใหม่ผมจะพูดถึงม็อบตัวหนึ่งก่อนครับผม คือม็อบตัวนี้เป็นม็อบที่คุณคุ้นเคยกันมาผมคือม็อบนี้ครับผม Creeper ผมนะฮะถามว่า Creeper คืออะไร Creeper คงจะเป็นฝันร้ายสำหรับการเล่น Survival หรือการเล่น Custom Map นะผมฮะ โดยเจ้าเนี่ยทำอะไรครับผมเจ้าเนี่ยเมื่อมันอยู่ใกล้ player มันก็จะระเบิดครับผมนะใส่ player ผม และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือฉากของคุณก็จะรับ damage จากการระเบิดของมันไปด้วยครับผมนะฮะ ซึ่งทำให้ map หรือบ้านของคุณพังนั่นเองครับผมทีนี้ผมมีวิธีที่ทำให้บ้านของคุณปลอดภัยจากแรงระเบิดของ Creeper นะครับผมนะฮะถามว่าทำยังไงใช่ไหมที่ต้องทำก็คือใช้ command เดียวเท่านั้นเองครับผมนะฮะในการปกป้อง map ของคุณจากแรงระเบิด Creeper ผมซึ่งวิธีการนะง่ายๆผม พิมพ์เข้าไปในช่อง command เลยครับผมนะฮะโดยพิมพ์ครับผม ทับ GAME ครับ game rule นะครับผมนะฮะ ME R U E ครับผมนะฮะ LUE โอเคจากนั้นก็พิมพ์คำว่า mob griefing ครับผมนะฮะนี่โอเคจากนั้นไปตรงนี้ท้ายเป็นคำว่า false นะผมนะครับ se นะกดถัดไปครับผมปุ๊บ ก็จะพบว่า game rule mob griefing เป็น false ครับผมนะฮะทีนี้ ผมจะทำการทดสอบกับบ้านหลังนี้ครับผมนะฮะว่ามันถูก Creeper ระเบิดหรือเปล่าผมนะฮะโอเคผมจะ นั่งหัวจุด Creeper นะผมวิ่งนิ่งสิ Creeper ปะโถยโอเคตัวใหม่ก็ได้อ่ะขี้เกียจตามนะครับ โอเคระเบิดตรงนี้ครับผม ตู้มผมพบว่าบ้านผมปลอดภัยดีครับผมนะฮะเมื่อกี้มันไกลไปหรือเปล่าใช่ไหมลองบนบ้านลงหลังคาเลยครับผม อ่ะจุดไฟผมจุด ตู้มนี่ครับผม Creeper ตัวนี้รับแรงระเบิดปกติครับผมนะแต่ว่าบ้านผมปลอดภัยดีครับผมนะฮะอ่ะเราอีกทีหนึ่งครับผม ตบตัวนี้ครับผมไกลไปโอเคอ่ะใกล้ๆหน่อย ปุ๊บ ตู้มครับผมเนี่ยบ้านผมปลอดภัยจากแรงระเบิดของ Creeper ครับผมนะแต่ว่าในส่วนของ TNT ครับผมมันจะเป็นยังไงครับผมก็จะเห็นรอยแบบนี้ครับผมรอยนี้เกิดจาก TNT ครับผมนะฮะไม่เชื่อลองดูได้ครับผมนี่นะลองให้ดูเลยครับผม ตู้มนี่ครับผมนะฮะ TNT ก็ยังคงระเบิดอยู่ครับผมตามปกติผมมันจะไม่ให้แรงระเบิดของ Creeper เท่านั้นที่ไม่ทำลายสิ่งของครับผมโอเคก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกคุณนะครับผมนะโอเคก็หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ครับผมชอบกด subscribe สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ